โอ้มาแล้วนะฮะ
ไม่เอาไปเขายังไม่เอา
โอ๊ยมิน
โกนะฮะ
ข้าวยังพี่
ฮะ
มากี่วันแล้วครับ
สามวันวันนี้วันที่สามอยู่ยาวอยู่ยาว
อยู่ยามเลย
อยู่ยาว
อยู่ยามหลายวันเลย
เด็กเขินอยู่ มาสวัสดีค่ะก่อน
อ๋อ มาเร็ว มาเร็ว
ไม่ได้หรอก
ดูลืมลืมของเก่าแล้ว
ไปไปไป
แอนมาเลยครับ
เออสวัสดีครับ
อ่าไปใส่เราโอ้
โอ้ยไปเร็วแล้ว
ขนมมินน้อย
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าสวัสดีจ้า
ของเก่าแล้ว ใครเนี่ย
ได้ใหม่แล้วลืมเก่าแล้ว
เอ้า
ได้หมด
โทรศัพท์โทรศัพท์เหรอ่ะโอ้เจอกันแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ยจุ๊บกัน
กินอะไร
โอ๊ยของใคร นี่ของใครนะมินเฮ้ย
อันนี้ลุงให้ก็
นี่ครับลุง
โอ้ยนนนน
ลืม
ลุงก็มาแล้วนะฮะ
อันนี้ป้าแอนให้ก็ลืมเจอของใหม่
ช่างนะฮะ
ยังอีกถ่ายหน่อไม้หน่อย
ฝาก
สีเดียวกันไหมลูก
สวัสดีครับ
สีเดียวกันไหมคะ มินจะเอาอันไหน แต่ประตูให้มินหมดเลย
โอ้หน่อไม้ใหญ่มากเลย
มีหน่อไม้อยู่ใต้ที่นั่ง ลุงมีหน่อไม้อยู่ใต้ที่นั่ง
หน่อไม้อะไร
ที่นั่งคอยน่ะ
แบ่งไหมมินจะแบ่ง
หน่อไม้อะไร
เออที่ที่ที่แม่ให้มาน่ะ
ไหมคะ
คอยลืมเอาไปมัน
ไม่ใช่ป่ะนี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ให้ป้าปูชิม
โอ้นี่นะครับ ของฝากเต็มเลยนะ
รถค่อยเอาไปจอดนี่ใครขาดหรืออะไรตรงไหนก็เอาลงมาถ้าเขาเก็บทิ้งมาแล้ว
ให้ป้าปูชิมไหม
เออ
ใครลืมอะไรมีคนลืมอะไรไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้มะนาวนะฮะ
แกะชิมไหม
ลืมเลย
มินจะแกะชิมก่อนไหมคะ
ขยงขยะค่อยเก็บทิ้งหมดแล้วนะ
โอ้ขยะนี่ไม่ค่อยมีเด้เพราะเรามีถุงถุงอยู่
มิน
มันมีนี่นี่หว่า
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
เอาเลยนะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
เอามาทำไม
นี่เขาแบ่งลามูบูให้
อืม
อืม
มินแบ่งลาบูให้
ปุ๊นะแม่วรภาให้หน่อไม้มาปุ๊
ของมินสีชมพูใช่ไหม
นอนโรงแรมห้าดาว
เออ
คะโอเค
ได้ ได้
ไป
ได้ยันปลาร้าอะพี่เอ็ม
แพ็คอย่างดีเลย
เอาเอาปลาร้าขึ้นขึ้นโรงแรมห้าดาวอ่ะ
สุดยอดสุดยอดเฮ้ยเขาไม่รู้หรอก
ปลาร้า FC มาให้ถึงที่เลยสุดยอดมาก
อืม โหน่าจะนัวน่าดูเลยนะ แพ็คอย่างดีเลย
โอ้หน่อไม้ใหญ่มาก
นี่สีชมพู มันตกนิดเดียว
ตกเยอะเลยอ่ะ
ดู ดูย่าลืม
ลืมหมดแล้วใช่ไหม
อันนี้ลุงให้ก็ลืม
มันตกนิดเดียว
อันนี้ป้าแอนให้ก็ลืม
ตกเยอะเลยอ่ะ ใส่รองเท้าผิดข้างอีกแล้ว
ได้ของใหม่แล้ว ได้ของใหม่แล้ว
มาสลับข้างลูกสลับไม้
ถือให้หน่อย โอ้รีบใช้เลยถือให้หน่อย เอ้า เอา
สลับใหม่ค่ะ
ลุงเปิดรถหน่อยครับ
โอ้ เอาละ เอาละบางใหม่ค่ะ โอ้โห
อืมก็
ดูใส่รองเท้าติดกระโปรงอีก
นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอมคึกคักยามเช้าเลยนะคะของฝาก
ทำเองได้ค่ะ
นะขนม
เอา
ก็หน่อไม้นะของคุณแม่วรภาก็มาถึงแล้วนะคะป้าที่บ้านกำลังปอกอยู่ดูนะคะบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
เออคนนะ ถ้างั้นมาลูก
หน่อไม้ยักษ์
นี่เลยนะคะหน่อไม้ยักษ์อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะคุณแม่ฝากมาด้วยนะคะ
ตีกระโปรงอด
จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้อาแดนก็จะแบ่งไปทานไม่กี่สองประมาณสองถุงพอแล้วก็ให้ทางนี้เลยเนาะค่ะเพราะว่าเราจะไม่กินเยอะ
เอ๊ะ
แม่
เจ้าก่อนลูกตีเจ้าก่อนคะ
เออย่าจีอันนี้เด้อ
จ้าจ้าเอาเลย
อันนี้แบ่ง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 กัน
ค่ะ
ที่แบ่งกันเอสเอ็นก็
ชิมดูซิชิมดูซิ
อ่าเอาไปทานแค่นี้นะคุณแม่เนาะ
จะอร่อยไหมชิม
อ่ะชนกันชน
เออพอดี
ดูหน่อย
กันก่อน
คุณยายก็ให้หมดแต่ว่ากิน้เอสเอ็นไม่กินเยอะ
โอ ชุดสวยเลยนะครับ ชุดเหลืองนะคุณ
เขาให้กินก็ต้องกินใช่ไหมโอ้โหมีการนี้ด้วย ไม่ไม่ต้องเอาเออเออเอออ่อน
ไปจริง ไปจริง
ชิโกก็เคลียร์รถนะฮะชิโก
หายคิดถึงปาตุกี้ยัง
เอาถุงมาใส่ไป
หายคิดถึงยังฮะ
ไหนของแม่เปรี้ยวล่ะทีเนี้ย
อืม
เอาอะไรแบ่งแม่เปรี้ยวบ้าง
อันไหนของแม่เปรี้ยวลูกแบ่งแม่หรือยัง
ไหนแม่หาแม่เจอไหม
ดูดิ ดูดิเปรี้ยวเอ้ย
แบ่งแม่หรือยังเนาะทีนี้
ลืมของลุง ลืมของป้าแอนแล้ว ตอนนี้อยู่กับคุณพี่ก่อน
อันนี้ของพี่หมิวกับพี่นาเดียเดี๋ยวจะแบ่งให้คนละครึ่ง
เพราะว่าดึงดูดกว่า
ไปแล้วไปเอาอะไรไปให้แม่
อ่ะแบ่งแม่เปล่า แบ่งแม่เปล่านี่ลูก
แม่ไปแล้ว
แบ่งแม่เปล่า
แบ่ง
อุ้ย
แบ่งอยู่แล้ว
นิดเดียว
หกนิดเดียว
ตลอดเลย
อืม
นิดเดียว
แบ่งคุณแม่เปล่าลูกแบ่งคุณแม่เปล่าเอออุ้ยแบ่งเม็ดเดียว
โล
นิดเดียว
เอาเอาเอาแบ่งใครอีกแบ่งใครอีก
แบ่งใครอีก
อุ้ยแบ่งป้าแอนนะด้วยนะโอ้ย
โอ
อุ้ยอุ้ยป้าแอ้นให้เยอะเลยรุ่นขอบขอบใจลูกขอบใจ
กำหนึ่ง
อืม
เอาเอาหันหน้าหันหลัง
อุ้ยใครใครอีกใครอีก
เล็ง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 
เล็งเล็งเลือกอยู่กำลังเลือกอยู่
เราเราไม่
เออเออไปแล้วไปแล้ว
ถูกลืมนะ
โน่นแม่ครัวสองคนนะคะ
อืมก็คือคักนะ
เอา
ไม่ได้เคยเห็นเราเลย
บรรยากาศนะครับคึกคักนะคึกคักนะ กลับมาครบแล้ว ไม่เหงาแล้วนะฮะ <laughs> โกก็เคลียร์รถให้ลุงนะฮะใบบุญ
เส้นน่ะเขาแบ่งอยู่แต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้เขาแบ่ง
ดำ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 
ผาเขี้ยวแก้ว
อืมบรรยากาศสดๆ
ผาซ่อนแก้วแล้วผาเขี้ยวแก้วอีพวก
<laughs>
แล้วถือเราถือวัด
ว่าแต่หมอก
ผาซ่อนแก้วเนี่ยผาเขี้ยวแก้ว
หมอกสวยมากเลยนะ หมอกสวยมากเลยลุง
ต้นไม้มานะคะไม่รู้แอดคิดมาถึงหรือยังเนาะ
ไม่ หมอกอีพ่อว่าอะไรหมอกนะควันหรืออะไร
ควัน โอ้สับสับว่าคือหมูตลอดนะ
พอพอไปปล่อยไก่บอก
เออ
ของหวานนะคะจาก
ขอบคุณค่ะ
มามานี่แน่
เพชรบูรณ์
มานี่แน่มิน
ขอบคุณค่ะแบ่งแบ่งลุงดำไหมแบ่งลุงดำไหมป้าปูพอแล้วลูกป้าปูพอแล้ว พอแล้วเยอะแล้วเยอะมากเลย
มินเห็นลุงดำน้ำแน่
อันนี้อะไร
เห็นลุงดำน้ำแน่
อันนี้อะไรอีกคุณตุ๊กกี้
จะแบ่งให้น้องหมิวกับนาเดีย
โอ้
อาขามหวานเนาะ
ไม่รู้ผมยังไม่ได้ชิมครับ
ไปกินแล้วเอาเม็ดใส่ขันไปเลย จะเอาไปปลูก
เอาไปเพาะเนาะ
เขาอบแล้วมันชื้น
อันนี้อ่ะปะปูกินไม่เยอะนี่นะเอาเก็บไว้
อันนี้
กินไม่เยอะ
อ๋อ นี่นี่นี่
เออเม็ดใส่ขันเลย
เอาไว้แบ่งให้พี่หมิวเนาะเวลาเราไปจะได้กินด้วยกันนะคะโอเคไหม
ไปแบ่งให้นาเดียบ้างแล้ว
เอาไปแบ่ง
ให้แม่ดาหน่อยดิ
แกงเปิดเนาะ
มันคือของอะไรบวบอะไรมีไหมเหมือนของเล่นจังเลย
ป้าดานึ่งระบอกเมื่อเช้านี่ครับมาโบกเจ้าเจ้านึ่ง
ให้หมิวไปเอายานางอยู่
เจ้านึ่งระบอกเสื้อเสียมา
เก็บเป็นบ่อยมิวนะ
เน่า
เก็บใบยะนางเป็นเหมือนจะไปเอายอดอ่อนมันมาเลยบอกลูกบ่ล่ะ
บอกอยู่บอกว่าเอาใบเขียวๆใบเขียว
แม่นบอกมันมันเขียวอ่อนซะบ่ล่ะ
บิวกำลังไปเก็บใบยะนางอยู่
เนาะชิมไหมลูก
อันนี้เป็นเก็บใบยะนางเก็บป้าดาเก็บเมื่อเช้านี่นะ
เออเดี๋ยวพอ
นี่นะมีนะน่ะ
เอาอย่าง
ผักเน่ากับผักฟัก
ท่านท่านที่จะบอกลูกเก็บ เก็บใบยะนางเอาใบแก่ๆนี่ล่ะเด้อ
จะได้อันนี้อันนี้คือจะได้กินตอนกี่โมง
ใบแก่ๆเขียวๆแบบกลางๆนะมันก็
สายๆหน่อย
เปรี้ยวหน่อยอืม
ที่
ได้อยู่ได้
โมงคะ
หอมจัง
อร่อยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ได้กินขนมกินข้าวด้วยนะคะ อย่าบอกนะว่าจะมาแบ่ง
เที่ยงเนาะน่าจะเป็นมื้อเที่ยงแล้วเนี่ย
เขาจะอบให้มันแห้งตลอดเวลา
เที่ยงนะคะทุกคน
อบไล่น้ำก่อน
อร่อยเนี่ย
ใส่เห็ดไหมใส่เห็ด
เหมือนแอลวินชอบ
ดูป้าดากินขนมจะหมดถุงแล้วกินบอกอันนี้เขาถูกใจป้าดาแล้วเนี่ย
อ่าถ่ายเอาขั้นตอนเฮ็ดแกงหน่อไม้แมวละมานี่
ครับ
ถ่ายคือร้ายถ่ายหน่อไม้เนี่ยเฮ็ดที่เพิ่นเห็นเนี่ยเพิ่นดีใจน่ะ
เมียน
เราเอามาเราไม่ได้เอามาทิ้งอะไรเรากำลังทำกินอันนี้เนี่ย
แม่ค่ะ
ตุ๊กเคยแกงเคยแกงใส่ใส่เห็ดไหมเห็ด
เดี๋ยวตุ๊กกี้ก็จะเป็นคนแกงนะอันนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่เห็ดอันนั้นนะมันจะเป็นเห็ด
ป่าหน่อไม้ก่อนนะคะ
เห็ดพึ่ง
ต้องไปต้มนะคะ
เห็ดอะไรก็ได้เนาะ
ต้มใส่เกลือเนาะ
แกงหน่อไม้บ่
โอ้จะเป็นเจ้าแล้ว
ต้องใส่ไปเลยล่ะ
อ่ะเก็บไว้เร็ว
อย่าไปเอาเห็ดมาใส่มันเสียรสชาติ
ต้องเสื้อหา
ช่างบอกว่าไม่ต้องเซอร์อย่าง
โอ้ย
เซอร์ไม่ต้องเซอร์ก็คือไม่ต้อง
ใส่ใส่หมู
อุ้ยเขาแบ่งปันให้ป้าแดงด้วยทำไมมีน้อยน่ารักจังเลยลูกทำไมมีน้อยคนน่ารักอย่างนี้
แกงใส่เนื้อหมูน่ะ
น่ารักมากเลยนะ
แต่เห็ดไม่ต้องมาใส่เดี๋ยวมันเจอเห็ดเพิ่งน่ะมันเสียรสชาติเห็ดจะแกงก็เพราะเห็ดต่างหากเลย
ขอบคุณคุณ
เห็ดจะแกงก็เพราะเห็ดต่างหาก
โอ้ยเขารู้จักแบ่งปันเนาะน่ารักมากเลย
โอ้คนละอัน
โอ้ให้คนละอันโอ้ยเป็นน้อยให้คนละอันนะ
ไม่มันแก่แล้วอันนี้มันไม่ได้
ลืมไข่หรือเปล่า
หล่นเลยหนูพี่น้องหล่นเลย
ลืมไข่หรือเปล่า
แกงเ
ลืมใคร
หรือยังลูก
ลืมใครลูกลืมใคร
โอ้ยอยากกินอยากกิน
ลุงช่างบอกว่า
เฮ้ย
ลืมใครหรือเปล่า
ขึ้นลา
ลืมไข่หรือเปล่า
น่ากินน่ากิน
ขอบใจมากนะคะ
มะขามเป็นแบบนี้
โอ้แจกรอบวงเลยแต่ว่าลืมคนบางคน
เอาจะให้ใครดีจะให้ใครดีจะให้ใครดีเนี่ยกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
คืนให้แม่.